สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง All Fantasy BB Books นะคะ วันนี้ BB จะมาแนะนำหนังสือเรื่อง แฮร์รี่ พอตเตอร์กับนักโทษแห่งอัซคาบัน เล่ม 3 ฉบับภาพประกอบ4สี ปกแข็ง ผู้เขียน JK.Rowling ผู้แปล วลีพร หวังซื่อกุล เป็นหนังสือแนวนวนิยายแฟนตาซีวรรณกรรมเยาวชนนวนิยายอังกฤษแฮร์รี่ พอตเตอร์ คำโปรย เจ้าแห่งศาสตร์มืดโดดเดี่ยวและไร้มิตร ถูกสาวกทอดทิ้ง ทาสรับใช้ของเขาถูกล่ามโซ่มาตลอด 12 ปี คืนนี้ก่อน2ยาม ทาสรับใช้จะเป็นอิสระ และจะออกเดินทางไปสมทบกับนายของมัน หลังทำผิดกฎเวทมนต์ครั้งใหญ่ แฮร์รี่ พอตเตอร์ ขึ้นรถเมล์อัศวินราตรีออกจากลิตเติ้ลวินจิงหนีจากพวกเดอร์สลีย์ พร้อมแน่ใจว่าตัวเองต้องเดือดร้อนอย่างหนัก แต่รัฐมนตรีเวทมนต์มีปัญหาใหญ่กว่านั้นให้จัดการ ซีเรียส แบล็ก นักโทษชื่อกระฉ่อนและสาวกผู้จงรักภักดีของลอร์ดโวลเดอมอร์หลบหนีออกมาจากคุกอัซคาบัน ทุกคนพูดกันว่าเขากำลังตามล่าแฮร์รี่ เหล่าผู้คุมวิญญาณพร้อมจุมพิตมรณะสุดสยอง ถูกส่งไปซุ่มอยู่รอบฮอกวอตส์เพื่อตามหาแบล็ก เปิดเทอมปี 3 แฮร์รี่เผชิญข่าวลือน่ากลัวและลางมรณะที่ดูเหมือนจะติดตามเขาไปทุกที่ ขณะแฮร์รี่ได้รู้ความจริงเรื่องใหม่เกี่ยวกับอดีตของตัวเอง และต้องเผชิญหน้ากับทาสผู้รับใช้ผู้จงรักภักดีที่สุดคนหนึ่งของจอมมาร แฮร์รี่ พอตเตอร์ฉบับภาพประกอบ4สีเล่มที่ 3 กำลังคอยทุกท่านอยู่ พร้อมเวทมนต์ที่เต็มเปี่ยมอยู่ในทุกลายเส้น ทุกหยดสี ทุกรายละเอียดภาพ จนคุณอาจเข้าใจว่า จิมเค นักวาดเจ้าของเหรียญตารางวัลเครสกรีนอเวย์ เสกมันขึ้นมาด้วยไม้กายสิทธิ์ หนังสือเล่มนี้มีทั้งหมด 336 หน้า ราคา 2,450 บาท ตีพิมพ์ในประเทศไทยโดยสำนักพิมพ์นานสมีบุ๊ก นักอ่านที่สนใจสามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ หรือสั่งซื้อได้ที่พิกัดใต้คลิป ใครชอบคลิปนี้สามารถกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ BB ได้ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย